เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel punza นี่ครับ อยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม Bloons ที ดี ภาค หก ครับผม เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุย challenge กันนะ ว้าว เปิดกล่องได้ สอง อันเลยเหรอ อย่างนี้ก็ดีสิ Insta Monkey จะได้เพิ่มขึ้น ชื่อด่าน challenge ว่า Evil นะครับ มันจะ Evil ขนาดไหนกันเชียว โอ้ Evil เอาการเหมือนกันนะเนี่ย ฮีโร่ที่เขาให้เราเล่นก็คือเจ้า Easily ครับ และเขาให้เราใช้แค่เจ้า Wizard กับ Druid เท่านั้นเองเหรอ อืม ด่านนี้น่ากลัวครับ สมชื่อ Evil จริงๆเลยนะ แล้วเจ้าตัวที่เขาให้เราเล่นเนี่ย เขาก็กำหนด tier มาให้เราด้วย อืม ให้เล่นถึงด่าน หกสิบ คือจะไปถึงด่าน หนึ่งร้อย ได้เนี่ยผมค่อนข้างกังวล แต่ถ้าจะไปให้ได้ตามด่านที่เขาต้องการเนี่ย ผมโอเค ฮีโร่มันวางข้างบนตรงนี้ไม่ได้ มันติดต้นไม้อยู่ ต้นไม้เนี่ย อืม ผมอยากเอาฮีโร่ไว้ข้างบนมากเลย วงดูอิดประมาณไหน วงดูอิดประมาณนี้ เอ่อ คำนวณแป๊บนะ เราต้องเล่นสาย สายเพิ่ม leech ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แต่แบบผมพอจะรู้บ้าง ว่าต้องเล่นยังไง เสี่ยงเสี่ยงไหมล่ะ ด่านแรกเอา auto start เอา เพราะว่าหนามมันทำลายหมดอยู่แล้ว ผมจะดูว่าเราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ ได้มาประมาณหนึ่ง ห้าร้อยหรอ ห้าร้อย ปึ๊บ ห้าร้อย ปึ๊บ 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 เสี่ยง โอเค มันจะเสียพลังชีวิตไปสักนิดนึงนั่นแหละ เพราะผมอยากวางฮีโร่ให้ได้ไวๆครับ เอ๊ะ แต่ถ้าเราเสีย เอช พี กับตรงนี้ก็ ได้ไหม โอเค ซื้อได้ โอ้ ผมมีเหตุผลที่ผมอยากวางฮีโร่ตรงนี้นะ อึ๊บ โอเค หลังจากนี้เราห้ามเสีย เอช พี ละ <laughs> ประเด็นของผมคือ ขอแค่วางฮีโร่ให้ได้ตอนด่านแรกเท่านั้นเอง ไม่ต้องด่านแรกหรอก ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีประมาณนี้ แต่น่าจะหลุดอีกกันแหละ เพราะว่า มัน มันยังตีไม่ดีพอ ผมต้องเสริมตัวช่วยป้องกันขึ้นมาด้วย ซึ่งนั่นก็จะเป็นเจ้าตัววิสาดก่อนละกัน เพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมาก เฮ้ย จริงๆอ่ะ ผมใช้เป็นเจ้าดูอิดมาก่อนดีกว่า อืม เสีย เอช พี ค่อนข้างเยอะเนี่ย แล้วคอมโบของผมเนี่ยมันต้องใช้ เอช พี ของ Easily ตัวนี้ด้วยสิ อ่ะ ยอมเสีย เอช พี ไปก่อน โอเค วางช้านิดนึงนะ แต่ก็โอเคอยู่ ใช้ดูอิดช่วยครับ ดูอิดผมว่า เจ้านี่มันให้เน้นเล่นสายล่าง อุ้ยเสียเลือดเยอะก็ดีเหมือนกันนะ จะยิ่งเก่งมากขึ้น แล้วก็เราจะเอาเป็นสายไฟฟ้าช็อตหรอ ปัญหาของผมอะคือการตีพังตัวด้วยแหละ ต้องใช้วิสาช่วยในเรื่องของพลังตัว อือหือ อ่าผมอัพอันนี้ก่อน เอาให้ตีได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็อัพลีชขึ้นมาเลย คือเงินเนี่ยผมใช้ในการอัพไปเลยครับ ด่านนี้ตามปกติให้เล่นถึง หกสิบ ด่าน ด่านที่จะเป็นปัญหาก็คือด่าน ห้าสิบเก้า ถ้าเราไม่ได้ระวังให้ดีๆนะ แต่เชื่อเถอะ หลายๆคนที่ดูมาก็น่าจะรู้แล้วว่าเราจะป้องกันกันยังไงนะ ในด่านนั้น อือหือ โอเค โดยรวมซ้ายขวาก็ใช้ได้อยู่ และเหตุผลที่ผมเอาดูอิดวางไว้ตรงนี้คู่คู่คู่กับอีซิลี่คือพยายามฝืนเอาอีซิลี่มาไว้ข้างบนเนี่ย เพราะว่าอีซิลี่เขาจะในอนาคตอะครับ เขาจะมีความสามารถอันหนึ่ง นั่นก็คือการวางเสาบวกความเร็วในการโจมตี ผมอยากให้มันมาอยู่ตรงกลางมากกว่าไง ดีกว่าไปไว้ทางใดทางหนึ่ง อืม ผมไม่โอเคกับเรื่องนั้น แต่ถ้าไว้ในที่เดียวกันนี้ผมโอเค เดี๋ยวผมจะอัพนี่ครับ เฮ้ยแต่จริงๆอะอัพตัด regen น่าจะดีกว่า แต่ไม่ทันแล้วอะดิ มาอัพเป็นสาย Heart of Thunder แล้วเนี่ย ทีนี้ก็จะสามารถโจมตีโดยรวมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ มีช็อตนะครับทำลาย โอเค ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้ว งั้นตอนนี้ วางวิสาดไว้ครับ อัพไปเลย วิสาดผมจะเอาเป็น strong ตัวนี้จะเป็นตัวต่อสู้พรางตัวของเรานะครับ นอกเหนือจากฮีโร่ก็จะมีเจ้านี้นี่แหละ Arcane Blast เดี๋ยวเอาให้เขาสามารถโจมตีพรางตัวได้แบบเล็กๆน้อยๆไปก่อน แต่จริงๆก็ไม่อยากไว้ไม่อยากไว้ตรงนี้ซะทีเดียวนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมโอเค อ่ะ เจ้านี้มองเห็นพรางตัวละ เพราะฉะนั้นด่านพรางตัวก็ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฝั่งนี้แล้วไปอีกฝั่งหนึ่งด้วย ทำให้ทั้งสองฝั่งมันเท่าๆกันครับ ผมไม่แน่ใจเลยว่าด่านนี้เราสามารถไปได้ด่านหนึ่งร้อยหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเอาแค่ด่าน หกสิบ ตาม quest อะผมว่าผมผมไหว ผมว่าผมไหว แต่ด่านร้อยไม่แน่ใจ เท่านั้นเอง Intense Magic แล้วให้ตีพังตัวเป็น ตัวม่วงตัวนี้ต้องใช้ดูอิดเท่านั้นไง อืม โอเค โดยรวมเริ่มดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะเอา Druid of Wrath ไหม ยังก่อน เพิ่มจำนวนดูอิดครับ เอ๊ะดูอิดตัวนี้ผมปรับเป็น strong โอเค เป็น strong นั่นแหละ เพราะว่าใช้สายฟ้าช่วยในการช็อต ช็อตตัวเล็กๆ แล้วให้มันเน้นตี strong ไป เดี๋ยวผมแงะอันนี้ออกก่อน โอเค ตัวนี้แหละจะเป็นตัวเด็ดสุดของผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่เก่งสุดของผม เพิ่มจำนวน ตัวเด็ดของเราต้องเป็นดูอิดเท่านั้นครับ เพราะดูอิดมีความสามารถในการบัฟ โอเค แล้วตัวสุดท้าย โอเค โอเค เอาละ เราเริ่มอัปเกรดดีกว่า ทุกตัวตีเป็น strong แล้วกันนะ เดี๋ยวจะเสริม wizard ขึ้นมาบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวอัพพอปลัสให้ได้ น่าจะสวยมากยิ่งขึ้น พอปลัส สองพันหก อือหือ โอเค ทุกอย่างอยู่ในสถานการณ์ได้เรื่อยๆอยู่ แต่ผมไม่มั่นใจเรื่องไปด่านหนึ่งร้อยเท่านั้นแหละ นอกนั้นนะผมว่ายังพอแบบน่าจะได้อยู่ โอเค ได้ละ พอปลัส ทางตัวต้องใช้วิสาดไปก่อนนะนะ อ่ะ เดี๋ยวให้เจ้านี่ตีเป็นสายฟ้าครับ ตัวเซรามิกนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ ผมต้องสแปมป๊อปลัสครับ เพื่อเพิ่มให้ดรูอิดของผมมันโจมตีได้เร็วมาก ผมต้องรีบเสริมข้อนี้ขึ้นมาให้ได้ และด่านนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่า ไหวไหม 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 โอเค โอเค ไหวไหม ไหวไหมนิดนึง หลุดเยอะ มันต้องใช้เสา ถ้าอย่างนั้นนะต้องใช้เสา เอาใหม่ หมายถึงว่าใช้เสาของเจ้า อิซิลี่นั่นแหละ หรือไม่งั้นก็อัปเกรดตัวอื่นๆเพิ่มก็ได้นะ มันเหมือนว่าขาดอยู่แค่นิดเดียวเองอะครับ อืม งั้นเราอัพฮาร์ดทอนเจ้านี่ไหม เหมือนทุกคนต้องไปสายช็อตนะ เพื่อมีความสามารถในการต่อสู้กับ อ่า ดี ดี ที นี่คือเรามองไปไกลถึงขนาดแบบต้องสู้กับ ดี ดี ที จริงๆอะ แต่ผมก็จะใช้ ผมก็จะใช้เสาอยู่ดีอะ ยอมเสีย เอช พี ครับ สิบ เพื่อสร้างการป้องกันเพิ่มขึ้นมา หลุดนิดหน่อย ไม่เป็นไร ตีอีกที โอ้โห ไม่เป็นไร ได้อยู่ โอเค เหมือนเดิมครับ สแปมป๊อปลัส เพื่อทำให้ดูอิดเขาแข็งแกร่ง อือหือ เดี๋ยวผมก็ต้องมี Shrimmer เหมือนกันนะเดี๋ยวป๊อปลัสเสร็จสองตัวแล้วผมไป Shrimmer ก่อนดีกว่า เพื่อตัดการต่อสู้กับพวกพรางตัวครับ ไม่งั้นนี่จะหวังพึ่งแค่วิสาในตอนนี้ ก็จะมีความเสี่ยงเล็กน้อยนะ มี Shrimmer ละ Shrimmer ทำความสามารถคือเขาสามารถที่จะระเบิดวงพลังทำลายพรางตัวได้ครับ อืม เท่านี้ทั้งสองฝั่งก็สามารถที่จะทำลายพรางตัวได้ละ งั้นเจ้านี้ผมอัพ Heart of Thunder เพิ่มขึ้นมาป๊าดเจอตัวสีม่วง เออ สีม่วงก็เป็นตัวแสบของผมเหมือนกันนะ เหมือนเดิม อัพป๊อปลัสเพิ่มขึ้นมาครับ แล้วคุณจะรู้ในภายหลังเองว่าป๊อปลัสมันมันเก่งขนาดไหน ป๊อปลัสยิ่งมีเยอะๆยูนิตที่อยู่รอบๆเขาจะยิ่งตีเร็วนะ ถ้าเราสังเกตดูวงของเขาให้ดีๆ เขาก็จะแบบมีการคูณเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยคูณสองอย่างเงี้ย พวกนี้คูณสามอยู่อย่างเงี้ย มันเต็มที่คือคูณห้าครับ เพราะฉะนั้นอ่ะโอ้ยโอ้ยสีม่วง สีม่วง สีม่วง ทำลายพังตัวให้ได้แล้วดูอิดมันจะตีให้ โอเค ถึงได้ใช้ดูอิดเป็นตัวเมนเนี่ย เพราะไม่งั้นอ่ะ เราก็จะเจอตัวสีม่วงขยี้ทิ้งอยู่ดี น่ากลัว ป๊อปลัส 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 ป้าบ ไหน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 อัพป๊อปลัสแล้วก็เดี๋ยวจะอัพช็อตให้ด้วยแล้วกันนะ เพื่อเสริมการป้องกันโดยรวมขึ้นไปอีก อืม โอเค ไหนด้วย อัพป๊อปลัสเหมือนเดิม ดูอิดเริ่มตีเร็วมากขึ้นแล้ว ด่านนี้จะไหวไหมเนี่ย ถ้าไม่ไหวนี่ผมผมดูก่อน โอเค ไหวง่ายขึ้นเยอะ เพราะว่าดูอิดเก่งขึ้น เยี่ยม ไป มันเต็มที่คูณห้า เพราะฉะนั้นก็ป๊อปลัสอีก ช็อต ด่านหกสิบผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แอบมีความกังวล เดี๋ยวป๊อปลัสอีกตัวหนึ่ง และถ้าเป็นไปได้อะผมอยากเก็บเงินเพื่อซื้อ อ่า ดูอิด tier ห้าให้ได้จังเลยอะครับ เขาจะเก่งมากๆนั่นเอง เขาจะเก่งมาก ดูอิดสู้มัน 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 โอเค ถ้าเก็บตังค์ซื้อ tier ห้าได้ สวยแน่ๆ ถ้าทำได้นะ สี่หมื่นห้าเนี่ยแพงมากเลย <laughs> โอ้ย แพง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  ลองเก็บเงินดูก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ไหวผมจะซื้ออย่างอื่นเพิ่ม เช่น ตัวเนโครครับ มันทำลายพังตัวได้เกลี้ยงไหมเนี่ย ถ้าเกลี้ยงก็โอเคอยู่ เกลี้ยงอยู่นะ โอเค การที่ผมต้องเอาดูอิด รวมไว้ตรงกลางนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเป็น tier สุดท้ายแล้วเนี่ยเขายิ่งมีตัวอยู่รอบๆเขาเยอะเท่าไหร่เขาจะยิ่งตีเร็วไง เพราะฉะนั้นนะตรงกลางมันเป็นจุดที่บลูนมันจะมาบรรจบกัน ซึ่งจะเป็นจุดที่ทำให้ดูอิดของผมเนี่ยตีได้ดีที่สุด ผมก็เลยสแปมเขาเอาไว้อย่างนั้นนั่นแหละ ไว้ตรงกลาง ผมจะพยายามเก็บเงินให้ได้ สี่หมื่นห้าพัน นะ ด่านนี้ขอให้ทำลายพังตัวให้เดี๋ยวดูอิดมันช็อตแล้วก็ทำลายเองไง แล้วก็ด่าน หกสิบ ด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์แต่ว่าเดี๋ยวใช้ curse เดี๋ยวใช้ curse ของเจ้าอีซิลี่ช่วย เดี๋ยวรอให้มันมาใกล้ก่อน หรือลองไม่ใช้ดูก่อนไหม ถ้าไม่ไหวก็ค่อยค่อยนั่นแล้วก็เอาใหม่ โอ้โหไหวแฮะโอ้โหไหวแบบพอดีพอดีเลยอะแต่เรายังมี curse ให้ใช้ไงเราไม่ได้ใช้ โอเค เราชนะ challenge ธรรมดาแล้ว ผมก็สบายใจมากขึ้น แต่เราจะไปให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อย ต้องทำให้ได้ครับ challenge การ challenge ตัวเองมันก็อย่างนี้เนี่ยแหละ ถ้าผมอัพดูอิดเป็น tier ห้าได้ผมพอมีหวัง เพราะว่าดูอิดเป็นตัวเดียวที่ตีม่วงแล้วก็ โจมตีได้ดีที่สุดในในที่ผมคำนวณนะนะ ผมว่าเขาเนี่ยแหละคือตัวหลัก เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องพยายามฝืนชีวิตครับ เก็บเงิน ถ้าทำได้ก็ผ่าน ถ้าไม่ได้ก็ อยากให้ได้เอ้ยด่านนี้ยาก โอเค ด่านนี้หลุด หยุดเลย ด่านนี้มีวิธีแก้ครับ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะ มันหนามากใช่ไหม มันหนามากครับ เพราะฉะนั้นอะเราต้องเล่นตัวที่แบบว่ายิ่งหนา ยิ่งมีประโยชน์ หรือยิ่งเยอะ ยิ่งเก่ง นั่นก็คือเจ้าเนโครครับ ลองดูก่อนถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวจะเสริมอีก ว้าไม่ไหวแฮะ หยุดเลยเอาใหม่อีกทีหนึ่งเซรามิกมันมาเร็วมาก มันทำให้เจ้าพวก วิสาของผมมันไม่เพียงพอที่จะต่อสู้ และตัวที่ตัดเหล็กได้ก็มีแค่ ทุกคนเข้าใจอ่ะ อืม มีแค่ดูอิด เพราะฉะนั้นเราต้องเสริมดูอิดเพิ่มขึ้นมา <coughs> จะไหวหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมมองตั้งแต่แรกแล้วนะว่าด่านนี้ไม่ได้ง่ายเลยครับ ยาก หรือว่าเราต้องอัพพวกนี้เพิ่ม หรือว่าเราต้องตีดูตีมันตั้งแต่เนิ่นๆ เจ้าพวกนี้ถ้าอัพไปก็เสียเงิน สามหมื่น งั้นก็ต้องอัพพวกนี้เพิ่ม เพิ่มจำนวนดูอิด ดูยังไงก็ไม่น่าพอแฮะ ฝั่งขวาจะดีกว่า แต่ว่า เราต้องทำให้สองฝั่งมันพอๆกันไง ที่ฝั่งขวาดีกว่าเพราะมันได้รับบัฟเห็นไหม คูณห้าเนี่ย เดี๋ยวเน้นตัวนี้ ป๊อปลัส ตรงนี้อัพเป็นแค่ให้มีช็อตเพิ่มขึ้นมาพอ ลองดูก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เอาสักฝั่งหนึ่ง กลัวมาก ฮึบ วางเสา ไม่นะ เฮ้อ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 ยอม ยากไป ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินก็ตามอ่ะ แต่ด่านนี้มันจำกัดมากเกินไปจนเราไม่สามารถที่จะผ่านด่านร้อยได้ ยิ่งเป็นด่านนี้ด้วยไง เสียดายนะ แต่ก็ บางตาเราก็ต้องยอมรับสภาพครับ แต่ถ้าได้ดูอิเทียห้ามาไม่แน่นะ จริงๆ โอ้เสียดาย ไม่งั้นเราต้องสร้างดูอิตตั้งแต่เนิ่นๆ แต่ แบบไม่ไม่ใช่ว่ามารวมตรงกลาง แต่ไปอยู่ตรงซ้ายตรงขวาบ้าง มันจะช่วยตัดตีตัวเหล็กขึ้นมาได้บ้างไง แต่ผมคงจะไม่รีอ่ะ เพราะว่า ไม่อยากเสียมังกี้มันนี่ไง กับการที่จะไปให้ได้ถึงด่านร้อยเพื่อเอาอินสตามังกี้ ผมว่าเราเก็บมังกี้มันนี่เอาไว้ดีกว่า ไว้ซื้อ skin หรือว่าเอาไว้ทำอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้ครับผม โอเคครับทุกคน ก็น่าจะผิดหวังกันเหมือนกันนะที่ไม่สามารถที่จะผ่านไปถึงด่านร้อยได้ แต่ก็เข้าใจแหละ ผ่านด่านหกสิบอะผมค่อนข้างมั่นว่าทำได้อยู่แล้ว แต่ด่านนี้ยาก ยากกว่า ยากกว่าเยอะเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ย ผมมันซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณทุกคนในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม